บทความเรื่อง การเพิกถอนขายทอดตลาด ต้องยื่นคำร้องในคดีบังคับคดีเดิม ไม่ใช่ฟ้องใหม่ หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่อง ขายทอดตลาดที่ดิน เมื่อเจ้าของที่ดินกู้เงินแล้วไม่ชำระหนี้ เจ้าหนี้สามารถยึดที่ดินไปขายทอดตลาดเพื่อนำเงินมาชำระหนี้ได้ แต่หากมีคนอื่นอ้างสิทธิว่า เป็นเจ้าของที่แท้จริงจะทำอย่างไร ในคดีนี้ โจทก์อ้างว่าตนเองซื้อและครอบครองที่ดินมานานกว่า ยี่สิบ ปี แต่ไม่เคยไปจดทะเบียนสิทธิ เมื่อเจ้าของเดิมนำที่ดินไปจำนองและถูกยึดขายทอดตลาด ผู้ซื้อรายใหม่ก็ได้ที่ดินไป โจทก์จึงยื่นฟ้องศาลใหม่เพื่อเพิกถอนการขายทอดตลาดและขอคืนกรรมสิทธิ์ ศาลฎีกาวินิจฉัยชัดเจนว่า การคัดค้านหรือโต้แย้งการขายทอดตลาด ไม่สามารถฟ้องเป็นคดีใหม่ได้ ต้องยื่นเป็นคำร้องต่อศาลที่ทำคดีบังคับคดีเดิม ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า การไปฟ้องใหม่ถือว่าผิดวิธีและไม่มีอำนาจฟ้อง นอกจากนี้ศาลยังย้ำหลักสำคัญว่า ผู้ซื้อโดยสุจริตจากการขายทอดตลาด จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แม้ภายหลังจะมีคนมาอ้างสิทธิครอบครองก็ตาม สิทธิของผู้ซื้อย่อมมั่นคง และเหนือกว่าผู้ที่ไม่ได้จดทะเบียนสิทธิ เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า หากมีข้อโต้แย้งในขั้นตอนบังคับคดี ต้องใช้ช่องทางที่กฎหมายกำหนดไว้ในคดีเดิม ไม่ใช่ฟ้องใหม่ ผู้ซื้อที่สุจริตจากการขายทอดตลาดได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายอย่างเต็มที่ การครอบครองที่ดินโดยไม่จดทะเบียน ไม่สามารถปกป้องสิทธิได้อย่างแท้จริง สรุปคือ การฟ้องใหม่เพื่อต้องการเพิกถอนการขายทอดตลาดที่ดินทำไม่ได้ กฎหมายกำหนดช่องทางเฉพาะเอาไว้แล้ว และสิทธิของผู้ซื้อที่สุจริตจะได้รับการคุ้มครองเสมอ ขอขอบคุณที่ติดตาม